ด เออ จะตีแต่น้องนี่ เงินพอ พอ พอเลย อันนี้ก็ไม่ต้องคำรามใส่เขา เกินแล้ว แน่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 ยังดื้ออีก เงินขึ้นไปเลย มันนี่ลงมา แยกกันอยู่ อยู่ด้วยกันไม่ได้นี่ มันนี่ มันนี่ แม่ไม่ขึ้นมาช่วยนะ รวยเงิน หนูเข้าห้องไปเลย เงิน เข้าห้องไปเลยลูก แม่ไปแล้วนะงั้นน่ะ จะกัดกันอยู่นี่เหรอ มันนี่ลงมา ใช่ของเล่นนั่นน่ะ แม่ไม่ขึ้นมาช่วยนะ ดู มองพี่ พี่ก็จ้องน้อง ไป เงินขึ้นไป ขึ้นไป เข้าห้องไปหนูอะ มาลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้นลูก แน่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 จะเล่นอีก แม่ไปแล้วนั่นน่ะ กัดกันเลยนั่นน่ะ ปล่อยให้กัดกันเลยนั่นน่ะ ไม่ขึ้นมาห้ามแล้วนะ ไม่ห้ามแล้วนะ มานี้กระถางจะหล่น เออ ดูพี่ ดูตูพี่ อย่ามีเสียงอีกนะ แม่ไปเลยนะ ฮะ นี่ก็จ้องพี่ พี่ก็เล่นให้ดู น้องก็มอง ทำตาผิบๆ พี่ก็เล่นยั่วน้อง เออ ไปแล้วกันนะ